งานตัวเองก็ฉ่ำงานวงก็ฉ่ำทำไม่ทันเลยนะตอนนี้เชอได้กระจายงานไปอย่างเยอะมากขึ้นกับแคปของเรานะคะช่วยพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ทันแล้วฮุบเอาอันนี้ไปฮุบเอาอันนี้ไปคนนี้เอาอันนี้ไปคนนี้เอาอันนี้ไปเบาแรงแต่ว่าก็มีโปรเจกต์ใหญ่อื่นใดที่ต้องดูแลเช่น Rumor Original Stage ที่เชอเข้าไปดูอยู่เดี๋ยวมันจะมีอีกปีหน้ากำลัง plan theater กันค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันไปตามจุดต่างๆหรือว่าเป็นชั่วคราว
พิมพ์ข้อความส่งทวิตไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
ตอนนี้ทุกอย่างเชอต้องจดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อกันลืมเพราะว่าเชอตอนนี้ก็คือต้องการสมองที่สองเป็นสมุดบันทึกหรือว่าที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือใช้ calendar เป็นหลักเลยนะคะมือถือหาย calendar หายก็คือจบชีวิตอยู่พอสมควรมีเลขาตอนนี้เชอได้มีเลขาจริงๆนะว่าเป็น จริงๆทาบทามเพื่อนอีกคนหนึ่ง <laughs> ทาบทามเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเพื่อจะมาช่วยจิปปาถะเพราะว่าเพื่อนเป็นแอดมินเพจพวกแบบทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำงานอยู่บ้านอยู่แล้วเราก็เลยเพื่อนช่วยด้วยบางทีไอทำงานอะไรไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็คอนเทนต์เหมือนมาช่วยถ่ายคอนเทนต์ถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือแบบไปช่วยเป็น AR อะไรเงี้ยเพิ่มเติมเขาเรียกเป็น at เดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะ at T อะไรเงี้ย at A at B at C เนี่ยมีหมดแหละเหลือ at D D ก็มีแล้ว A B C D E ต้องเป็น at E แล้วถ้ามี <laughs> ที่เป็นแบบว่าแบบคนที่จะทำงานด้วยอะไรเงี้ยตอนถ้าใครมีสัมยานามเขาเรียกว่าสัมยานามใช่ไหมจะมี at D dog ใช่คือคุณเพื่อนรอบตัวนะก็เขาก็ว่างแหละ <laughs> แต่เพื่อนก็มีพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังแบบเพื่อความสบายใจของที่บ้านเพื่อนบอกว่าเขาก็อยากหาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ SA ก็ยังอยู่กับฉันนะคะ SA ผู้เป็นหยินและหยางของข้าพเจ้า <laughs> มีอยู่ด้วยดีแล้วนะคะควรมีอยู่ด้วยแคปฮูปเหรอแคปฮูปต้องแคปฮูปมีแล้วไงมีลองแคปช่วยนี่20 December ต้องเจอกันนะคะใครอยากไปเจอกันจะเจอได้ในโรงภาพยนตร์ <laughs> วันที่20นะคะก็ไปดูลอกกาล่ากันได้แล้วก็อาจจะเห็นเดินไปเดินมาในฐานะ manager ท่านหนึ่งนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ25ตอนนี้เชยยังลุ้นอยู่เลยเนี่ยประกาศแล้วค่ะงานซัจจัง Xmas แล้วก็ซัจจัง Graduation Ceremony นะคะบอกเลยว่าซัจจังทำ setlist แล้วก็เลือกคนขึ้นใน part ของ Graduation Ceremony เองนะคะไปเชียร์น้องกันได้ไปส่งท้ายน้องเล็กของ gen หนึ่งเรานะคะเชอจะไปนะแต่ตอนนี้มันมีคิวละครอยู่แต่เชอจะไปนะบอกสัจจังพี่พยายามอยู่นะสัจจังพี่พยายามจริงๆก็อยากไปอยู่ส่งเหมือนกันปีใหม่ตอนเนี้ยถ้า AR พอก็อาจจะไม่ต้องไปทำงานอะไรแต่ถ้า AR ไม่พอ เราก็อาจจะเจอกันตามอีเวนต์ของ BNK ได้เนื่องจากฉันไม่มีงานอะไร น่าออกกองช่ำมีแค่ออกกอง2เรื่องแล้วก็พันหนอแล้วงานตัวเองก็ช่ำงานวงก็ช่ำทำไม่ทันเลยนะตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เชอได้กระจายงานไปอย่างเยอะมากขึ้นกับแคปของเรานะคะถึงขั้นต้องบอกว่าคนนี้ฮุบเอาอันนี้ไปฮุบเอาอันนี้ไปคนนี้เอาอันนี้ไปคนนี้เอาอันนี้ไปช่วยพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ทันแล้วก็โชคดีมากที่มีน้องๆแก๊งนี้อยู่เป็นทีมงานเชอนะคะ โดยเบื้องต้น Hoop ก็คือช่วยดู Original Stage อยู่นะตอนนี้ แล้วก็ Hoop กับเอิร์นนะคะก็ดูแล B3 อย่างที่มีประกาศไปวันที่ 29 December ก็น้องก็ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะฮะ Popper นะคะช่วยให้เข้ามาช่วยดูในฝั่งของประสานงานกับทีมของซัดจังนะคะในการซ้อมต่างๆงานซัดจังนะคะแล้วก็ข้าวฟ่างช่วยดูงาน Xmas นะคะแล้วก็งานอีเวนต์ช่วงท้ายปีจะเจอข้าวฟ่างเยอะนะคะสุดยอดหนูรู้สึกภาคภูมิใจครับแก๊ง Gen 3จริงๆก็ทุกคนแหละก็เหมือนเติบโตในเส้นทางของตัวเองกันในคนอื่นๆแต่ว่าแก๊งแคปก็รู้สึกว่ากว่าจะค่อยๆปรับจูนในการที่จะเริ่มทำงานกันแบบวางได้แล้วอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็โรดโชว์เดือน December 21 22 จะเป็นพี่เอิญของเรานะคะในการดูแลนะคะแล้วก็พี่เอิญก็ช่วยดู Stage B3 ก็เรียกได้ว่าต้องขอร้องขอแรงน้องแล้วพี่ไม่ทันจริงๆเลยเพราะว่ายังมีจัดตารางนู่นนี่นั่นเคลียร์งานมีถ่ายทานนู่นนี่โอ้ใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่ก็ถือว่าใกล้ๆแบบเมื่อก่อนแหละเพราะว่าเมื่อก่อนเราแทบจะมี theater ทุก week ก็สมัย Gen 1ก็จะปันเจนิตตะวันปูเป้ก็จะแทบจะต้องทุกอาทิตย์ที่ต้องดูแลการซ้อมการขึ้น theater อะไรเงี้ยแต่พอช่วงนี้มันน้อยลงหรือเดือนละครั้งหรือแบบมาเป็นครั้งคราวเนี่ยก็ให้น้องได้กระจายทำงานอื่นๆมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเบาแรงแต่ว่าก็มีโปรเจกต์ใหญ่อื่นใดที่ต้องดูแลเช่นยังมี Rumor เนอะที่ทุกคนรอติดตามกันนะคะแล้วก็มีเนี่ย Original Stage ที่เชอ เข้าไปดูอยู่แต่ว่าให้ฮูปเข้ามาช่วยมากขึ้นแหละแล้วก็ตารางอีเวนต์ทั้งหลายพวก20 25แล้วก็อีเวนต์สิ้นปีเนี่ยก็วางแผนกันช่ำงานอื่นๆถ่ายทำใดๆตารางเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมันจะมีอีกที่เชอต้องวางซึ่งเชอยังแบบ เชอจะหาคิวน้องได้หรือไม่นะฮะแต่ว่ามีแคปช่วยน้องใช้ซึ่งเราก็ไว้ใจน้องมากแล้วเราก็รู้ว่าน้องทำได้ดีเพราะฉะนั้นเครดิต Original Stage นอกจากเธอที่ต้องเป็นคนประสานงานแล้วการ perform หลายๆอย่างยกเครดิตให้ทีมทำ Music Producer ทุกท่านนะคะทั้ง10ท่านแล้วก็ Choreographer ทุกๆคนจริงๆผู้เต้นผู้ร้องที่คิวเหนื่อยกันมากเลยในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ member นะฮะและทีมงานคนอื่นๆด้วยที่ช่วยงานกันคนละส่วนแต่เชอเป็นตัวกลางประสานแล้วก็คอยตัดสินใจคอยเบรกคอยขอเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย feedback ไปแล้วก็ชุดด้วยนะเรื่องชุดนี้ก็ เหนื่อยมาก แต่ว่าสุดท้ายคือ member จริงๆ member คือต้องอยู่ทั้งร้องเต้น แล้วก็ต้องอยู่ทุกคลาสอะไรเงี้ยต้องขึ้นแสดงอีกต้องเต็มตัวอีกหรือว่าเป็น stage ที่ทรหดมากจริงๆเนี่ยคือเชอยังพอแบบไม่ได้ต้องอยู่ห้องซ้อมตลอดเวลาไงแต่น้องมันต้องอยู่ห้องซ้อมตลอดเวลาคือเชอเข้าใจเลยไอตอนที่หนูทำ stage DT อะไรเงี้ยหรือว่า trainee ตอนนั้นอะคือแบบต้องมีเวลามากกว่านี้ถ้าเราจะเป็นโปรดิวเซอร์เข้าไปอะจริงๆรู้สึกว่าหนูทำได้ไม่เท่าตอนทำ trainee stage เท่าไหร่แต่ว่าก็เข้าไป interview เข้าไปดูเยอะอะไรเงี้ยให้เครดิตน้องฮูปเลยนะคะ Original Stage ฮูปกับ Popper ก็ค่อนข้างช่วยกันเยอะในการ feedback กลับมาต่างๆ แต่ก็เหนื่อยจริงๆ เรารู้สึกว่าทุกคนเหนื่อยเหนื่อยมากกับ stage นี้ขอให้มันเป็นผลงานที่ปังๆนะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะทุกคน Whisper Roar จะเป็นเพลงที่นำมาโปรโมท stage ในช่วงแรกนี้ในเดือนนี้เดือนหน้านะคะควบคู่ไปกับ Hashtag ด้วย แล้วก็Rumor น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่ปีหน้าแน่ๆนะคะแล้วก็เพลงอื่นๆที่มีอยู่ใน stage มีโอกาสนำออกมาใช้นะคะ แต่ว่าจะหาช่วงโปรโมทอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างอยากจะโปรโมทเพราะว่าทุกเพลงมีแบบ character เป็นของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยไลฟ์ในแอปนะคะ เบื้องต้นมีวันที่มี stage first perform คือ 21 22 แน่ๆนะคะ ตามระบบ theater ปกติ ลองดูได้เลยที่ 21 22 นะคะ แต่ว่าอาจจะใหม่นิดนึง หรืออาจจะเกิดปัญหาเนื่องจากเป็นสถานที่ใหม่นะคะ เราไปลอง theater กันที่ The Street ไป perform ที่นั่นสตรีมมิ่งอาจจะมาตามการโปรโมทนะคะ เพลงถ้าอยากฟังอยากให้มาฟังใน theater ก่อน <laughs> ปีหน้ากำลัง plan theater กันค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นระบบนี้แหละค่ะ ระบบของการที่ไปตามจุดต่างๆ หรือว่าเป็นชั่วคราวนะคะ เพลงใน stage มีโอกาสลงสตรีมมิ่งนะคะ แต่ว่าไม่เร็วๆนี้ครับ ปีหน้าเป็นปีที่หนักอยู่มากๆ หนักกว่าปีนี้อีกเข้าเท่าที่รู้สึกนะ แต่ก็จะทำให้น้องๆให้ดีที่สุดนะจ๊ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.